มาที่โต๊ะหนึ่งก็ 15 ชาม 16 ชาม เยอะแบบนี้ทุกวันก๋วยเตี๋ยวป้าหน่อยหมูต้มยำเจ้าเก่าลาดกระบังค่ะ ก็คือจะเป็นสูตรของคุณยาย 50 ปี ต้มยำเป็นสูตรพริกเผาคลุกเข้ากันก็คือจะแบบหวานกลมกล่อม แล้วก็จะมีความหอมของน้ำพริกเผา แล้วหมูก้อนของเราเนี่ยก็คือจะนุ่มละลายในปากเลยตัวน้ำซุปของเราเราจะปรุงจากรสชาติธรรมชาติ ให้มีความหวานจากหัวไชเท้ากับเล้งหัวไชเท้าก็จะให้ความหวาน แล้วถ้ากระดูกหมูยิ่งเคี่ยวยิ่งต้มก็จะยิ่งหวาน สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บจิ๊บนะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหน่อยหมูต้มยำเจ้าเก่าลาดกระบังค่ะ ก็คือจะเป็นสูตรของคุณยาย 50 ปี สมัยก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลย คุณยายก็ขายตรงเทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังอะค่ะ ก็จะเป็นเพิงอยู่ตรงนั้น ต้มยำเป็นสูตรพริกเผา ก็คือในน้ำต้มยำนี่คือจะมีการปรุงสำเร็จไว้แล้วอะคืออย่างเวลาเราตักก็คือจะตักตามช้อนไว้เลยคือปรุงเป็นน้ำซอสใช่ ก็คือในหนึ่งชามนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเนี่ยก็คือเราก็จะมีใส่หมูชิ้น มีใส่ตับแล้วก็หมูก้อน แล้วหมูก้อนของเราเนี่ยก็คือจะนุ่มแบบละลายในปากเลยหมูก้อนของเราที่เป็นหมูสับหอมถั่วที่เราคั่วเองทุกวัน แล้วก็จะมีความหอมของน้ำพริกเผาคลุกเข้ากันก็คือจะแบบหวานกลมกล่อม ถ้าลูกค้าคนไหนชอบเปรี้ยวก็สามารถเติมปรุง ชอบเค็มก็เพิ่มได้ชอบเผ็ดก็เติมพริกได้พริกเราก็จะคั่วเองเหมือนกัน ตัวน้ำซุปของเราเราจะปรุงจากรสชาติธรรมชาติ ให้มีความหวานจากหัวไชเท้ากับเล้งเราก็จะต้มไปเคี่ยวตั้งแต่ตอนเช้า หัวไชเท้าก็จะให้ความหวาน แล้วถ้ากระดูกหมูยิ่งเคี่ยวยิ่งต้มก็จะยิ่งหวาน จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำกับน้ำใส ต้มยำกับไม่ยำ จะมีน้ำกับแห้ง แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะชอบทานบะหมี่เหลือง เพราะว่ามันจะเป็นบะหมี่แบรนด์แต่บะหมี่ของเราเราจะไม่ได้ใช้ตลาดทั่วไป เราใช้เป็นบะหมี่ไข่ญี่ปุ่น เราสั่งมาจากโรงงานอยู่ที่ชลบุรี บะหมี่เขานุ่มกว่าตลาดอะทานที่ร้านใส่ชาม 35 บาท จะมีราคาเดียวไม่มีพิเศษ แต่ใส่ถุงก็จะ 45 บาท แล้วก็หมูทรงเครื่อง 50 บาท ถ้า Delivery ใน LINE MAN ก็คือจะอยู่ที่ 69 บาท ในละแวกนี้ก็คือจะมีวินส่งให้อยู่ที่ถุงละ 45 บาท เปิด 10 โมง ปิด 3 โมง แต่ส่วนใหญ่บางที 2 โมงก็หมด กลุ่มออฟฟิศมาที่โต๊ะหนึ่งก็ 15 ชาม 16 ชาม เยอะแบบนี้ทุกวัน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านี้ คือเขาจะมาแบบพร้อมกันเลยอ่ะ ก่อนจะเข้ามาลูกค้าก็ต้องโทรมาถามก่อนว่าหมดหรือยัง ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็คือจะเป็นลูกค้าเก่าๆของคุณยายทั้งนั้นเลยจำได้จากชื่อค่ะป้าหน่อยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เพราะว่ายายจะขายแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็คือว่าถ้าคนที่อยู่ในย่านลาดกระบังอะค่ะเขาก็จะรู้หนูมาขายตรงนี้เขาก็จะต้องถามว่าใช่ป้าหน่อยที่เคยขายตรงออมสินไหมตรงนั้นไหมพิกัดที่ยายเขาเคยขายอะเพราะว่ายายเขาก็ย้ายมาหลายที่เหมือนกัน ยังไงก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำป้าหน่อยเจ้าเก่าลาดกระบังนะคะ อยู่ที่ฉลองกรุงซอย 8 ตั้งอยู่ที่คาเฟ่กลางทุ่งค่ะ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิด 10 โมงถึงบ่าย 3 ค่ะ ถ้าลูกค้าจะเข้ามาก็โทรมาก่อนนะคะ เบอร์ 0988286211 ค่ะ